วันนี้นะครับผมไปซื้อเจ้าตัว USB Type C มา หนึ่ง เส้นนะครับซึ่งมีความยาว หนึ่ง เมตร เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัว USB Type C ตัวนี้คุณภาพมันจะเป็นยังไง แล้วก็มันสามารถใช้งานได้ไหมราคาเท่าไหร่แบบนี้นะครับเนาะเดี๋ยวตามผมมาชมในคลิปกันได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าเอ่อยี่ห้อ Ugreen ที่ผมซื้อมาเนี่ยแพ็กเกจอะไรเขาค่อนข้างที่จะเอ่อ สวยงามแล้วก็คงทนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไอถุงตรงนี้ครับหนาเลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ถุงบางๆนะครับเนี่ยหนาเลยแล้วก็ด้านในนะครับมันจะมีการความชื้นอะไรมาให้หมดนะครับ แต่ว่าสายตัวนี้ผมซื้อมาสักเอ่อหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็แกะใช้งานไปบ้างแล้วนะครับเพิ่งมาทำรีวิวเนาะก็มาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่า นี่ครับสาย นะครับของผมเป็นหัว USB Type C นะครับแล้วก็หัวนี้มันจะเป็นหัว USB สองจุดศูนย์ นะครับเพื่อนแต่ว่าตรงหัวนี้มันจะเป็นหัว USB Type C นะครับแล้วก็ตรง Type C เนี่ยเขาจะสลักคำว่าเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูเขาจะสลักคำว่า Ugreen ติดที่หัว USB Type C ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับนะฮะสายที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับมันจะมีความยาวหนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าเออเขามีให้เลือกตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดห้า สอง เมตร แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า เมตรนะครับมีให้เลือกหลาย มีให้ความยาวเนี่ยมีให้เลือกหลายขนาดเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับข้อสังเกตที่ผมมาสังเกตจากสายเจ้าตัว Ugreen ตัวนี้นะครับก็คือมันมีความหนานะครับเพื่อนๆมันหนากว่าสายที่ผมใช้ที่มันแถมของ oppo มาอีกครับดูภายนอกแล้วรู้สึกว่า พรีเมียมดูดีแล้วก็เนี่ยครับรู้สึกว่ามันจะคงทนกว่าสายเดิมจากตัวเครื่องมันซะอีกนะครับเนาะเดี๋ยวเอ่อเรามาดูสเปคกันดีกว่านะครับว่าไอ้เจ้าตัวสาย USB Type C ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะมีสเปคเป็นยังไงบ้างแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะทดลองให้กับเพื่อนๆเนาะเวลาเราเอ่อย้ายข้อมูลรูปภาพหรือว่าเราจะย้ายข้อมูลใส่ในเครื่องเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันก่อนนะครับเจ้าตัวสายตัวนี้ผมได้มาในราคา หกสิบเก้าจุดหกศูนย์ บาทนะครับซึ่งผมไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับเพราะว่าผมได้คูปองที่ทาง Lazada เนี่ยเขาแจกในช่วงเทศกาลนะครับห้าสิบบ้างแปดสิบบ้างนะครับผมได้มาแปดสิบบาทนะครับแล้วก็เอ่อสินค้านะครับราคาเต็มมันอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆค่าจัดส่งอีกสามสิบหกบาทแล้วก็ผมมี ในช่วงนั้นที่ผมซื้อเนาะมันมีคูปองส่วนลดของ Lazada กับคูปองส่วนลดค่าจัดส่งนะครับคูปองส่วนลดค่าเอ่อคูปองส่วนลด Lazada เนี่ยยี่สิบห้าบาทจุดสี่ศูนย์สตางค์แล้วก็คูปองส่วนลดค่าจัดส่งอีกยี่สิบบาทเป็นเสร็จแล้วนะครับเอ่อผมได้มาในราคา หกสิบเก้าจุดหกศูนย์ บาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ผมใช้คูปองที่มันเป็น wallet ของ Lazada ครับซื้อมานะครับก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าชำระงานเอ่อชำระเงินโดย Lazada Wallet นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นข้อดีของ Lazada แล้วกันนะครับเนาะบางครั้งเขาแจก คูปองมานะครับเราเก็บไว้เผื่อเราจะเป็นก็จะได้ใช้ก็ซื้อแป๊บเดียวเองนะครับเนาะมาดูสเปคกันก่อนนะครับสายเจ้าตัว Ugreen ตัวนี้นะครับของผมเนี่ยมันจะเป็นสายของ Fast Charge นะครับบวกกับ Data Cable นะครับก็คือ เป็นสายที่ใช้งาน Fast Charge ได้นะครับแล้วก็สามารถถ่ายโอนข้อมูลจากเครื่อง computer มายังโทรศัพท์มือถือได้นะครับเนาะสามารถดึงข้อมูลออกจากโทรศัพท์มือถือได้นะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังนะครับเวลาเราจะเลือกซื้อสายชาร์จแบตโทรศัพท์เนี่ยบางคนซื้อสายที่มีราคาถูกแบบนี้ครับ จะสามารถใช้งานได้แค่ชาร์จอย่างเดียวเท่านั้นนะครับดูดีๆนะครับบางครั้งจะไม่สามารถใช้งาน Data Cable ได้นะครับหรือว่าสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้นั่นเองนะครับเสียบเราเราเอามาเสียบ computer เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็มองไม่เห็นนะครับอันนี้สำคัญระวังนะครับดูดีๆนะครับเนาะ ในสเปคของเจ้าตัวสายชาร์จ ตัวนี้ของผมนะครับมันจะเป็นสายชาร์จ USB สองจุดศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นตัว Type C นะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะตัวนี้มันจะเป็นตัว USB สองจุดศูนย์ นะครับแล้วมันจะมี Ugreen ติดให้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหัวนึงก็จะเป็นหัว USB Type C นะครับเนาะแล้วก็ในสเปคนะครับเขาบอกว่านี่ฮะ รองรับความเร็วนะครับรองรับความเร็วในการชาร์จสูงสุดเนี่ยสามแอมป์ก็ถือว่าเร็วนะครับในอะแดปเตอร์ของ ตัวแอป oppo ของผมเนี่ย มัน output อยู่ที่ห้าโวลต์สองแอมป์กับเก้าโวลต์สองแอมป์เองนะครับสามแอมป์เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เนาะแล้วก็นะครับรองรับการถ่ายข้อรองรับการถ่ายโอนข้อมูล USB สองจุดศูนย์ เนี่ยความเร็วสูงสุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per second นั่นเองครับถือว่าเร็วเลยนะครับสูงสุดเนี่ย แล้วก็การออกแบบมีคุณภาพนะครับมีป้องกัน กระแสเกินป้องกันการลัดวงจรนะครับก็ดูจากสายมันสายค่อนข้างหนานะครับคุณภาพก็น่าจะดีนะฮะ เนาะ อ่ะ อันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวต่ออลูมิเนียมนะครับแล้วก็เขาบอกว่านี่ครับรองรับมือถือทุกรุ่นนะครับที่ใช้ USB Type C นะครับก็ ด้านล่างแต่ว่าด้านล่างนะเขาจะมีเขาจะมีระบุรุ่นมาด้วยนะครับก็จะมี Samsung Huawei Xiaomi Oppo นะครับก็จะมีรุ่นตั้งแต่เนี่ยฮะ ด้านล่าง นะครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของสายนะครับ ยี่สิบห้าเซน ห้าสิบเซน หนึ่งเมตร อะไรพวกนี้ครับเนาะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับ นี่มาดูด้านบนกันดีกว่านะครับ สายที่ผมซื้อมามันจะมีอยู่สองสีก็คือสีขาวกับสีดำตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยสีขาวกับสีดำ นะครับ ถ้าเป็นสีดำกดเข้าไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนๆนี่ สายสีดำนะครับ แต่ผมอะแดปเตอร์ผมเป็นสีขาว ผมก็เลยซื้อสีขาวมาให้มันมันเข้ากัน นะครับเนาะมีสองสีให้เลือกแล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆชอบสีไหนนะครับ การรับประกันนะครับ ไอสายตัวเนี้ยรับประกันอยู่สองปีนะครับ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับนี่มีการรับประกันจากผู้ขายสองปีนะครับ ก็ เจ็ดสิบกว่าบาท รับประกันให้อีกสองปีเนาะ ผมว่าโอเคนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันอย่างเดียวครับ คืออะไรครับ ส่งช้า เพราะว่ามันส่งจากต่างประเทศนะครับ รอเป็นเอ่อ หลายวันเหมือนกันครับ เจ็ดแปดวัน ผมซื้อครั้งก่อนเนี่ย ช้า นะฮะ อย่างอื่น นะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่คะแนน สี่จุดเก้าห้า เลยนะครับ น่าจะ ได้คะแนนตอบรับนี่ดีเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะความยาวนะครับ มาดูความยาวเขาจะมีความยาวตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดห้า สอง เมตร แล้วก็ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ศูนย์จุดห้า เมตร ศูนย์จุดสองห้า เมตร นะครับเนาะก็จะมีความยาวให้เราเลือกหลากหลายนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยมันก็จะเป็น หนึ่ง เมตรนะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับเพื่อนๆเนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ย หกสิบเก้า หนึ่ง เมตรใน เจ็ดสิบเก้า หนึ่งจุดห้า เมตร แปดสิบเก้า แล้วก็ สอง เมตร หนึ่งร้อย แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยก็จะเป็น หกสิบห้า นะครับ ต่างกันแค่ไม่กี่บาทเอง แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกใช้งานให้มันเหมาะสมแล้วกัน นะครับเนาะ ถามว่าเลือกกันยาวที่สุดเลยดีไหม สำหรับผมนะ สำหรับผมไม่จำเป็นนะครับ บางคนเนี่ยมัน ยาวเกินไปเนี่ยมันเอ่อเก็บยากนะครับ ใช้พื้นที่ในการเก็บอีก เอ่อของผมเนี่ยจะใช้ยะใช้งานไม่เกินประมาณหนึ่งเมตรนี่แหละฮะ หนึ่งเมตรเนี่ยถือว่าพอดีละ ง่ายๆสั้นๆนะครับ เก็บก็ง่ายด้วย แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรสายมันยาวนะครับ มันใช้พื้นที่ในการเก็บแล้ว บางครั้งเราพกพาไปไหนมาไหนมันมันไม่สะดวกครับเพื่อนๆเนาะก็ เอ่อคำนึงดีๆนะครับ แต่ว่าบางคนต้องใช้เอ่อปลั๊กอยู่ไกลหรือว่าต้องใช้สายยาวๆแบบนี้ก็เลือกซื้อสายยาวๆไปเลยนะครับ จะได้เอ่อคุ้มค่ากับเวลาเราเอาไปใช้งานนะฮะเนาะ อ่ะเบื้องต้นก็สเปคก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ว่าเอ่อไอ้เจ้าตัวสายตัวนี้ครับ มันจะสามารถถ่ายโอนข้อมูลเข้ากับโทรศัพท์เนี่ยได้เร็วขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยผมต่อสายเอ่อ เคเบิลต่อสายโทรศัพท์นะครับ เข้ากับ computer เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่ามันจะขึ้นเนี่ย oppo เอ เก้าสาม ขึ้นมาให้เนาะเนี่ย เอ่อมีพื้นที่ให้อยู่ร้อยกว่ากิก นะครับ เดี๋ยวผมจะลองก๊อปไฟล์วิดีโอ นะครับ ใส่สักหนึ่งไฟล์ดูซิว่ามันจะ ใช้เวลานานไหมนะครับ อันนี้ของผมขนาดไฟล์ประมาณ สี่ร้อย กว่าเมกได้นะครับ สี่ร้อย กว่าเมกได้เนี่ย เดี๋ยวผมลองมาดูความเร็วในการถ่ายโอนของมันก่อน เดี๋ยวผมก็ลากใส่เลยนะครับ อืม เนี่ยครับเพื่อนๆ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เวลาเราลากข้อมูลใส่ถือว่าไวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมลองลากเอ่อออกดูครับ ลองถ่ายโอนข้อมูลออกดู แล้วก็เปลี่ยนที่แพ้ไปเลย อืม อืม เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมถือว่าไวเลยทีเดียวนะครับ <laughs> รู้สึกนิดๆว่าแอบแอบจะไวกว่าสายเดิมซะอีก <laughs> อ่ะนะครับ โอเคนะครับ ก็ อันเนี้ยก็จะเป็นเอ่อรีวิวนะครับ สายชาร์จแบต Ugreen นะครับ ซึ่ง เอ่อราคาก็ไม่แพงนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยเอ่อผมให้คะแนนเจ้าตัวนี้เนี่ย เก้าเต็มสิบเลยทีเดียวนะครับ ก็ เอ่ออีกอันนึงที่ไม่ให้เต็มสิบก็คือเสียอย่างเดียวครับ ส่งช้า ถ้าส่งไวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะให้สิบเต็มสิบเลยนะครับ อย่างอื่นเท่าที่ผมใช้งานมานะครับ ก็ไม่เจอปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ถือว่าความคุ้มค่ากับการใช้งานเนี่ยโอเคเลย ราคาไม่แพง แล้วก็เราได้สินค้าที่ตรงกับ เอ่อเขาเรียกว่าตรงกับสเปคที่ระบุไว้ การใช้งานตอบสนองความต้องการของเราได้ แค่นี้ก็ก็จบแล้วนะครับเนาะก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนในการที่เราจะเลือกซื้อ สายชาร์จแบตมือถือให้เหมาะสมกับโทรศัพท์ของเราได้นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องตรงกับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ